นี่ครับเครื่องตัดผ้าราคาถูกนะครับใครสนใจเครื่องตัดผ้าราคาถูกนะครับ อันนี้เป็น เค เอส นะครับมัน มาจากญี่ปุ่นเหมือนกัน อันนี้ อีทแมน นะครับ สองตัวจะเป็น ไมมิน ครับ หลายคนก็เข้ามาถามผมว่ายี่ห้อไหนดีที่สุด เครื่องตัดผ้านะครับยี่ห้อไหนดีที่สุดมันอยู่กับคนใช้ครับ เครื่องตัดผ้าส่วนมากก็ต้องซื้อมาใหม่แกะกล่องมันก็ต้องมาปรับให้เข้ามือกับมือเรานะครับ ถ้าว่าเครื่องไหนดีที่สุดมันอยู่กับคนตัด เอาผ้าหนาๆไปตัดอัดเข้าไปกดแล้วกดอีก ไม่ได้เหมือนกันครับจะยี่ห้อแพงขนาดไหนก็ไม่ได้นะครับ เป็น สิ่งที่ ยังไงล่ะ ก็เป็นเหมือนพลังไฟฟ้ามอเตอร์ของมอเตอร์ของแบบว่า ของ แบบอื่นนะมอเตอร์ทุกอย่างนะครับถ้าเราใช้งานแบบ ยังไงล่ะ ใช้แบบเอาเป็นเอาตายกดคือตัดไปเครื่องมันเริ่มช้าลงเราต้องถอยนะครับ ทุกอย่างนะครับที่เป็นมอเตอร์ ไฟฟ้าถ้าเราดันไปแล้วเครื่องมันเริ่มช้าลงต้องถอยให้รอบมันวิ่งกลับขึ้นมา มันค่อยจะไปสู้ได้นะครับ นี่ครับ ตัวนี้นะครับก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ ใช้ได้ครับใช้ได้ทุกตัวนะ นั่น แล้วก็ราคาถูกด้วยนะครับ รุ่นนี้แกะกล่องนะครับแพงราคาเท่ากับ มอเตอร์ไซค์เลยครับ แกะกล่องสามหมื่นกว่านะครับเกือบสี่หมื่นนะครับรุ่นนี้ แต่พวกนั้นมันนานแล้วครับมันก็อยู่ในประเทศไทย น่าจะเหลือไม่กี่ตัวแล้วครับ บางอันอาจจะชั่งกิโลขายแล้ว อันนี้รุ่นนี้เป็นหินลับนะครับรุ่นนี้หินลับ นี่ครับหินลับชุดหินพวกนี้เป็น รับอ่าสายพานหมดนะครับพวกพวกตัวนี้ รับสายพานจะมีสายพาน สายพานกระดาษทรายรับแบบนี้นะ มีตัวเดียวนะครับที่เป็นหินหินมันจะเป็นโซ่นะครับ ระบบโซ่นะครับตัวนี้ นะครับ เป็นเฟืองนะครับ ตัวตัวนี้จะใช้นิ่มมากนะครับไมมิน มันเขียนไมมินนี่มันเขียนว่า ยู เอส เอ เลยนะครับ ถ้าเป็นพวกไมมินมันเขียนข้างว่า ยู เอส เอ น่าจะมาจากอเมริกาหรือเปล่า เออมันอยากลบๆแล้วเพราะว่าตรงตูดมันมันแตกนะครับ อันนี้เอามาซ่อม ตูดมันไม่ได้เป็นอย่างนี้นะครับนี่แต่มันแตกนะครับ อันนี้มาออกแบบ ให้มันเป็นรูระบายความร้อนแบบนี้นะครับแต่ใช้ได้นะครับมอเตอร์ใช้ได้ทุกตัวนะครับ ไมมินนี่มัน จะยี่ห้อประมาณนี้นะครับ เขาบอกว่าของอเมริกานะครับ นี่ครับชุดรับไมมินก็เป็นสายพานเล็กๆนะครับ อันนี้สิบนิ้วนะครับ แต่ของไมมินนะครับ ตัวนี้แปดนิ้วแต่แปดนิ้วตัดได้เต็มแปดนิ้วนะครับ แต่ถ้าพวกสิบนิ้วส่วนมากพวกที่เป็นสายพานชุดรับแบบนี้ สิบนิ้วจะตัดได้ประมาณไม่ถึงสิบนิ้วนะครับ มันจะมีช่วงของสายพาน นี่ครับ ถ้าเป็นของอีทแมนมันก็จะเป็นแบบนี้ อันนี้ เค เอส เค เอส นะครับ เป็น เค เอส นะครับ แรงครับ นี่ครับ เครื่องตัดผ้า ราคาถูก